วันนี้มาสอนดูดลูกแก้วลายน้ำแบบนี้กันนะคะ โดยที่เราจะใช้แม่เหล็กแบบนี้นะคะ ถ้าว่ามีแม่เหล็กหักอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะว่ามันสามารถเอามาดูดลายน้ำแบบนี้ได้นะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะมีหัวปั๊มนะคะ หัวปั๊มซิลิโคน สีที่จะใช้ก็จะเป็นไซรัปทั้งหมดนะคะ เราจะเตรียมสีลงในจานสีทั้งหมดก่อนนะ เพื่อง่ายในการใช้งานนะคะ คลิปนี้ก็จะมีความยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะสอนกันอย่างละเอียดเลยนะ พอได้สีมาเรียบร้อยแล้วก็จะใช้หัวยางซิลิโคนนะคะ แทบแทบแทบสีไปคือไม่ต้องเยอะนะ แทบมาให้มันติดนิดนิดนึง แล้วก็เอามาแทบแทบลงในหน้าเล็บของเราอย่างนี้นะ อ่า ค่อยๆแทบไปนะคะ ค่อยๆแทบไป ข้อควรระวังก็คือ อาจจะจุ่มสีเยอะเกินไปก็ระวังนิดนึงนะคะ ทำให้มันแบบกระจายให้มากที่สุดนะ อย่าให้มันกระจุกตัวนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็เข้าอบ สามสิบ วินะ สำหรับการทำความสะอาดหัวปั๊มนะคะ เราก็จะใช้สำลีแข็งชุบแอลกอฮอล์แล้วก็ค่อยๆเช็ดถูเขานะ อย่าไปลืบเขาแรงนะคะ ค่อยๆปาดๆไป หลังอบเสร็จแล้วก็จะมาแท็บสีต่อเลยนะคะ จะเป็นสีที่สองเนาะ ทำสเต็ปเดิมเลยนะคะ จำไว้ว่าอย่าให้สีมันกระจุกตัวนะคะ ค่อยๆแท็บๆไปนะคะ เออ อยากให้ตรงไหนมันแบบว่าเข้มขึ้นเนี่ย ก็จุ่มสีแล้วก็แท็บซ้ำนะคะ มันก็จะเข้มขึ้นเหมือนในภาพเลยเนาะ เออ ทำไปนะคะ ทุกๆนิ้ว ทำแบบนี้เหมือนกันให้หมดเลยนะคะ หลังอบเสร็จเราก็จะมาใส่สี glitter เพื่อเพิ่มความวิบวับให้เขานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะให้มันกระจุกนะ เอาแบบบางๆนะคะ บางๆตรงกลาง แล้วก็เข้าอบ สามสิบ วินะคะ แล้วก็จะมาถึงไฮไลท์ของเรานะคะ โดยการทาสีลูกแก้วเงินนะคะ ทับลงไปให้ทั่ว แล้วเราก็จะใช้แม่เหล็กที่มันหักๆแตกๆนะคะ มันมีประโยชน์นะทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะ เออ นะคะ นั่นแหละ ทำให้มันตรงๆก่อนนะคะ เราก็จะดัดให้มันตรงๆก่อน แล้วก็ดูดเลยค่ะ ดูดให้มันเป็นกลมๆตรงกลางนะคะ ดึงสองข้าง แล้วก็หักแม่เหล็กลง เออ อย่างนี้ เหมือนในภาพเลยนะทุกคน คือทุกคนต้องแบบว่า เอ่อ ดูลายแม่เหล็กเขานิดนึงนะคะ มัน มันจะยากช่วงแรกๆนะ แต่ว่าพอดึงให้คล่องแล้วอ่ะ มันจะง่ายมากๆนะคะ นั่นแหละ พยายามเอาตรงข้อต่อของเขาอะค่ะ อ่า ให้มัน ชิด ติดกับขอบเล็บนะคะ แต่ว่าอย่าเอาไปชิดมากกันเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็นั่นแหละค่ะ เกะละกาเฮียคะเล่เฮ่เลยละคราวนั้นนะ หลังจากดึงเสร็จแล้วได้ลายที่ต้องการ แล้วก็ให้ดึงแม่เหล็กออกให้ห่างกันไปคนละฝั่งนะคะ แล้วก็ล็อกด้วยไฟฉายประมาณ สิบ วินะคะ แล้วก็ทำให้ครบทุกนิ้วแล้วรอเอาเข้าอบพร้อมกันนะ ต่อไปเราจะทำเป็นการเบนสีนะคะ นั่นแหละ ทาไปเลยค่ะ ไซรัปแบ่งส่วนทานะคะ สี่ส่วน สี่สี สี่ส่วน ถ้าสามสีก็แบ่งสามส่วนนะคะ ถ้าเป็นสีไซรัปเนี่ยมันจะกลืนกันไวมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอะไรเยอะเลยนะคะ แค่ถ้ามันดูแบบไม่เข้ากันหรือเป็นคลื่น แล้วก็แค่ใช้ใช้พู่กันแถบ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 เขานิดหน่อยนะคะ แล้วก็สเต็ปเดิมเลยค่ะ ลงกากเพชรแล้วก็ลงลูกแก้วดูดได้เลยนะคะ เอาไปลองทำกันดูนะ ได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกมิ้นใต้คลิปด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายถ้าอยากให้มันดูหรูขึ้นมานิดนึงก็ใช้เป็นแฟลชเงินนะคะ กรีดขอบของเขาเนาะ มันก็จะดูเรียบหรูดูมีอะไรขึ้นมานะคะ โอเค งั้นคลิปนี้มิ้นก็จะปล่อยให้ทุกคนดูคลิปกันเพลินๆแล้วก็ทำไปแล้วนะ โอเคนะ ไปละครับ บ๊ายบายครับ